สวัสดีครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ มารีวิวสาลี่นะครับ กับร้านไอซ์เกษตรยุคใหม่นะครับ นี่ครับ สาลี่ตัวนี้เป็นสาลี่ลากรถเกี่ยวนะครับ สาลี่ลากรถเกี่ยวมีบันไดให้นะครับ บันไดครบ ขาค้ำด้านหลังก็มีนะครับ ขาค้ำด้านหลังจะเป็นเหล็กนี่ครับ ตัวนี้นะครับ สเปคประมาณนี้เลย ตัวนี้ความยาวของกระบะเด้อ อันกระบะพื้นเนี่ยครับ 4 เมตรนะครับ ความยาว 4 เมตร กว้างเมตร 90 นะครับ หูลาก ช่วงหูลากนี่เมตร 65 นะครับ อันนี้เป็นสเปคทางร้านนะครับ หรือลูกค้าอยากได้สเปคใดสั่งได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สเปคนี้อยู่ 38,000 บาท 38,000 บาท ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ นี่ครับ สเปคจะเป็นประมาณนี้เลยครับ บันไดสองข้าง ยาง 4 เส้นนะครับ อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ คือเก่าครับ สภาพประมาณนี้เลย แข็งแรงทนทานนะครับ มีขาค้ำให้ 38,000 บาท ส่งฟรี 100 กิโลเมตร หรือผู้ใดสนใจสเปคใดก็สั่งได้ครับ ราคาโทรสอบถามกันได้ครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ